นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโคสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโคสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโคสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ อันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโคสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโคสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโคสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ อันทุนนิมิตังอวมั คลัญจโยจามนาโคสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโคสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโคสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ อันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโคสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโคสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโคสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ อันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโคสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโคสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโคสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ อันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโคสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตังอ วมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเม ตุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเม ตุ ทุนนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเม ตุ อันทุนนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโป สกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิเมตังอวมังพลัญจโยจามนาโกสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมตุ